ครับ
ยอดขุนพลเกียรติจำรูญครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
สามสี่อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติจำรูญครับ
ที่สระบุรีที่เดิมเลยเนาะถ้าอยู่ในนี้ตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ครับผม พี่เพชรเอกพี่ๆน้องๆในค่ายนะครับ
เพื่อนในค่ายช่วยกันนะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับใครเนี่ยวันมีโชคเคยต่อยกันยัง
วันไม่ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ครับแรกๆเตะขาต่อยหมัด
เราวันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ชกตามสไตล์ไปเรื่อยๆครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าเบอร์ทีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับ ได้ดำเนินเนี่ยครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
คุณหาครับ
เป็นไงบ้าง
พลิกแพ้
พี่แพ้คะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดวันนี้ไม่มาร้อยสิบเอ็ดเลย
ก็ทำยากครับ
อ๋อมันบีบใช่ไหมแต่ที่โตขึ้นแล้วก็เลยปล่อยขึ้นมาดีกว่า
ครับ
อย่างร้อยสิบเอ็ดเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
นิดหน่อยครับ
มาขาดนิดหน่อยแต่ก็
เกินนิดหน่อย
เกินนิดหน่อยโอ้ยเดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเท่านั้นว่างั้นเถอะร่างกายตอนนี้
ก็สมบูรณ์เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชัยนะนะไม่พลิกแล้วนะ
ครับผม
<laughs> ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามสี่โลเนี่ย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สี่สิบห้าสิบครับ
คนจังหวัด
สระบุรีครับ
เด็กสระบุรีเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ด้วยเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ